มาค่ะต้มกระเจี๊ยบกันค่ะ วิธีการต้มกระเจี๊ยบของย่านะคะ น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ ย่าก็จะเติมน้ำส้มสายชูลงไปนิดนึง นิดหน่อย เสร็จแล้วก็เอากระเจี๊ยบใส่เลยค่ะ กระเจี๊ยบที่สวนนะคะเนี่ย ไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ได้กินแล้ว กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่มียางนะทุกคน มันจะไม่มียางลื่นๆให้เราไม่อยากกินมัน เคล็ดไม่ลับนะคะ แล้วกระเจี๊ยบเนี่ยไม่ต้องต้มนานนะทุกคน แค่ลวกมันก็สุกแล้ว วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวทุกคน หุงข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่ามีหมูหวานอยู่ หมูฝอย ป้าแหม่มซื้อมาให้ตั้งแต่ที่มาหาเมื่อวันศุกร์เนาะ ซื้อคุณเล็กชัยนั่นแหละมา ย่าก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ลืมด้วยแหละ ไม่ได้กินค่ะ นี่หมวยจะไปโรงเรียนก็เลยหุงข้าวเหนียวให้ ให้นางกินไปโรงเรียน ย่าก็เลยพลอยกินข้าวเหนียวไปด้วยเลย เสร็จแล้ว นี่กระเจี๊ยบของเราก็จะเขียวสวยงามนะคะ ไปค่ะ จัดโต๊ะกินข้าวดีกว่า ทำพริกป่นน้ำปลาสักหน่อยนะ อันที่จริงน้ำพริกเมืองพัทลุงก็มีนะ แต่มันจะไม่เข้ากันกับข้าวเหนียวเนาะ ไม่เข้ากัน ข้าวเหนียวกระเจี๊ยบต้ม พริกป่นน้ำปลาบีบมะนาวหอมซอยดีที่สุดค่ะ นี่ได้แล้ว คราวนี้ก็ตักข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวตังไหม ข้าวตังไหม กินข้าวตังด้วย นี่แค่นี้ก็กินได้แล้วทุกคน อันนี้เป็นหมูฝอยนะคะ น้ำพริก นี่ น่ากินไหมล่ะ มากินกับย่านะคะ ง่ายๆ แค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ขอน้ำสักแก้ว ขอน้ำสักแก้ว น้ำธรรมดาได้ที่ไหน โอ้โห หน่อไม้ หน่อไม้ที่ คุณเล็กให้มานะ ต้มอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยทุกคน ยังไม่ได้แกะเปลือกออกเลย มาถึงก็กิจกรรมเพียบ นี่ทุกคน เดี๋ยวก็จะได้แกะหน่อไม้เนาะ แล้วก็จะทำอะไรก็จะได้เอาไว้ทำ เอ๊ะ ลองสักหน่อไหม เขาบอกว่ามันอร่อยมาก ลองเลยละกัน ต้องพูดพร่ำทำเพลง โอ้โห นี่เสร็จแล้ว ลองเนาะ ว่าอร่อยจริงไหมอร่อยยังไง เดี๋ยวจะได้บอกเจ้าของหน่อไม้ถูกเนาะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ ใช้ได้ ต้มจืดก็ดีนะเนี่ย โอเคค่ะ มากินข้าวกันค่ะ เมื่อคืนนี้ป้าแหม่มพาไปกิน จิ้มจุ่มเนาะ ก็โค้กเขาแถมมาด้วย มันอยู่ในชุดเนาะ ก็กินกันสองคนแม่ลูกก็เลยเหลือเก็บกลับมา มาค่ะ กินข้าวกับย่านะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย